โอเคครับผมกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับค่ายเกม พี พี หรือว่า Pragmatic Play นะครับ วันนี้ผมมาเล่นในเกม The Dog House นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะวันนี้มาเปิดคู่มือใช้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยเลยวันนี้ กดซื้อไปเลยครับ สาม scatter ครับผม แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเพราะเราซื้อนะครับ เลือกกดไปเลยครับผม Sticky Wire นะ Running Wire ไม่ต้องไปสนนะครับผม Sticky Wire จะทำให้ Wire มันติดอยู่นะครับผมที่กระดานตลอดนะ ไปครับ ตัว Wire ไม่ไปไหนนะครับผมก็จะค้างอยู่นี่นะแล้วก็จะขยายขึ้นได้ด้วยนะครับผม ไปครับ ยังเงียบอยู่นะครับอือหือมาแล้วครับผม คูณสองมาเพิ่มนะ ให้ถอนมาเล็กน้อยครับผม แต่ก็ยังไม่ได้กำไรนะ free spin ครั้งสุดท้ายว่ายังไงครับผม โอ้โหยังเงียบครับผมรอบนี้ถือว่าเงียบนะยังไม่แตกนะครับผม แค่นี้ถือว่ายังไม่แตกนะครับเดี๋ยวขอ test แป๊บนึง นะครับผมในคู่มือบอกว่ายังไม่แตกนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับคู่มือตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมทักแชทไลน์มาพูดคุยหรือว่าจะทักแชทแฟนเพจมาได้นะฮะ เราลุยไปต่อครับ ไป เลือกเป็น Sticky Wire นะครับผม Running Wire ไม่ต้องสนนะ ไปครับ สำหรับใครที่อยากจะรับคู่มือตัวนี้ไปใช้งานนะครับผม add ไลน์หรือว่าจะทักแชทแฟนเพจมาพูดคุยกันได้นะมีแอดมินรอตอบนะครับผมลุยต่อ วายโผล่มาสองครับ ไปครับผม ไปครับ ได้คูณสองมาเพิ่มนะ ถอนมาพันเจ็ดครับ วายขยายใหญ่ขึ้นแล้วครับผม ไปครับถอนมาเรื่อยๆครับ คูณสามโผล่มาเรียบร้อยครับผมโอ้โหเกือบ สามสิบเค ครับผม gameplay รอบนี้นะ อือหือ sensational กันเลยนะครับผมรอบนี้แตกนะครับผมยังไงก็แตกนะฮะคู่มือบอกมาแบบนี้นะครับอือหือ win ทั้งหมด สามสิบสองเค นะครับผม refresh อีกทีนึงแตกเรียบร้อยแล้วนะครับผมคู่มือบอกข้างๆนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye